สวัสดีครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนครับ ที่บ้านผมเนี่ยเจอปัญหาคือน้ำไหลย้อนครับที่บริเวณ ตัวระเบียงหน้าบ้านของผมครับ วันนี้ผมก็เลยได้ซื้อตัว Pu foam นะครับมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ พร้อมกับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ เจ็ด จุดภายในบ้านนะครับที่เราสามารถใช้ Pu foam เนี่ย ในการที่จะอุดรอยรั่วรอยร้าวต่างๆได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย ตัว Pu foam ที่ผมใช้ใน วันนี้นะครับก็จะเป็น Pu foam ของ Pumpkin นะครับ จะเป็นตัว Giant Foam นะครับ T one ซึ่งตัวนี้จะเป็นขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ โดยวิธีการใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีขั้นตอนอยู่ประมาณสักสี่ขั้นตอนครับ โดยอันดับแรกเลยให้เราเนี่ยเขย่านะครับตัวกระป๋องเขาเนี่ยอย่างน้อย สามสิบ วินาทีนะครับ สองนะครับให้เราเอาหลอดแล้วก็หัวฉีดเนี่ยสวมเข้าไปที่กระป๋องสเปรย์ Pu foam ของเราครับ ถัดมาครับให้เราพ่นน้ำนะครับที่พื้นผิวของเขาเนี่ย เล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวตำแหน่งที่เราฉีด Pu foam ไปเนี่ยติดแน่นนะครับผม ต่อมาเราก็คว่ำตัวกระป๋องนะครับ แล้วก็กดหัวฉีดณตำแหน่งที่เราต้องการฉีดตัว Pu foam เข้าไปได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วหรือรอยแตกร้าวต่างๆ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดู เจ็ด จุดนะครับในบ้านของเราที่สามารถใช้ Pu foam แก้ปัญหาได้ จุดแรกเลยครับก็คือรอยต่อระหว่างระเบียงกับตัวหลังคาบ้านของผมครับ ถ้าฝนตกปกติเนี่ยผมต้องบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าน้ำที่ตกลงมาเนี่ยนะครับก็จะไหลลงไปด้านล่างได้ตามปกติครับ แต่ในกรณีนะครับเมื่อไหร่ที่มีลมเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับ มันจะทำให้น้ำเนี่ยถูกนะครับพัดแล้วก็ไหลย้อนเข้าไปที่ช่องรอยแยกนะครับ ระหว่างตัวหลังคาระเบียงกับหลังคาของผมครับ และทำให้บริเวณด้านล่างเนี่ย เจิ่งนองไปด้วยน้ำเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะใช้ตัว Pu foam นี่แหละครับในการแก้ปัญหาโดยการฉีดลงไปเลยนะครับ ในตำแหน่งที่เป็น รอยต่อนะครับ ของตัวระเบียงนะครับ หลังคาระเบียงของเรา ทีนี้นะผมก็เลยมาทำเป็นชุดสาธิตให้ดูนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ Pu foam เนี่ยฉีดเข้าไปบริเวณรอยต่อนะครับ ระหว่างตัวหลังคากับตัวผนังตรงนี้เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับ ลักษณะที่ผมฉีดด้านบนเมื่อกี้นะครับ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ หลังจากเราฉีด Pu foam ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ เวลาเราฉีดน้ำไปหรือว่ามีฝนสาดต่างๆเนี่ยนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะไม่มีน้ำที่จะซึมหรือว่ารั่วลงมาเลยครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อดีของ Pu foam ที่ ทำให้เราเนี่ยสามารถป้องกันเรื่องปัญหาน้ำรั่วแบบนี้ได้ ถัดมาจุดที่สองนะครับที่ผมเอามาใช้งานก็คือช่องตรงขอบวงกบประตูหน้าต่างครับ อย่างของผมเนี่ยเพิ่งทำเคาน์เตอร์ไปแล้วก็ทำวงกบขึ้นมาเองนะครับ มันก็จะมีช่องตรงนี้อยู่นะ ผมก็สามารถที่จะฉีด Pu foam เนี่ยเข้าไปได้นะครับ โดยการฉีดเนี่ยแนะนำว่าให้ฉีดประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวช่องว่างเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขยายตัว สามครับจะเป็นจุดนะครับที่เกี่ยวกับการเจาะผนังนะเพื่อที่จะใส่ท่อต่างๆท่อ พี วี ซี ท่อน้ำประปาอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีเป็นช่องอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะฉีด Pu foam ของ pumpkin นะครับตัว Giant Foam เนี่ยเข้าไปได้เลย ถัดมานะครับจุดที่สี่ก็คือรอยแยกนะครับระหว่างตัวบ้านกับตัวพื้นทางเดินนะครับรอบบ้านของเราเนี่ยมันอาจจะมีรอยแยกแบบนี้อยู่นะซึ่งเป็นจุดเนี่ยที่จะทำให้ นะครับสัตว์ร้ายหรือว่าตัว ปลวกหรือมดหรือว่างูตะขาบเนี่ยเข้าไปอยู่ได้และอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นจุดที่ทำให้มีต้นไม้เนี่ยขึ้นด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถใช้ Pu foam เนี่ย เข้าไปฉีดนะครับแล้วก็อุดรู นะครับรอยแยกตรงนี้เนี่ยได้เลยครับ จุดที่ห้าครับก็จะเป็น ช่องเหล็กนะครับที่เป็นปลายเหล็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราทำงานเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ปิดช่องไว้เนาะของผมก็จะมีหลายจุดเลยอย่างเงี้ยก็เป็นใต้ระเบียงของผมครับผมไม่ได้เชื่อมปิดไว้ ล่าสุดเนี่ยผมเจอคือคือมีงูเนี่ยเข้าไปอยู่ในช่องนี้ครับผมก็เลยใช้ Pu foam เนี่ยในการที่จะนะครับปิดช่องนี้ได้ครับ จุดที่หกครับคือเป็นรอยต่อนะครับหรือว่ารอยร้าวบนกำแพงนั่นเองนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นรอยต่อของกำแพงเราสามารถที่จะใช้ Pu foam ในการฉีดปิดได้นะครับหรือเป็นรอยร้าวลักษณะแบบนี้ก็ใช้ Pu foam นะครับของ pumpkin เนี่ยที่เราใช้เนี่ยในการฉีดแล้วก็ปิดรอยร้าวตรงนี้ได้ครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นช่องนะครับช่องทางที่จะทำให้พวกงูหรือว่าตะขาบอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้เนาะถ้าเราไม่ปิดนะครับ สุดท้ายนะครับจุดที่เจ็ดก็เป็นช่องว่างนะครับใต้ทางเดินรอบบ้านของเราเนาะบางทีเนี่ยเราก็อาจจะมีช่องว่างแบบนี้นะอาจจะเป็นจุดที่จะอาศัยของพวกงูนะครับตะขาบแมงป่องเนี่ยเข้าไปอยู่ได้นะครับเราก็ควรที่จะปิด ก็ต้องบอกว่า Pu foam ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบความสะดวกและก็ความรวดเร็วในการที่จะซ่อมแซมปัญหาลักษณะที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดเจ็ดปัญหาข้างต้นนะครับ หลังจากที่เราฉีด Pu foam ไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ Pu foam เนี่ยก็เริ่มจะเซ็ตตัวแล้วก็แห้งแล้วเราสามารถที่จะใช้คัตเตอร์ในการกรีดนะครับแล้วก็แต่งให้ได้ตามที่เราต้องการได้เลยครับอย่างตัวเคาน์เตอร์ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องมีการฉาบอีกรอบหนึ่งนะครับตัว Pu foam เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เข้าไปช่วยนะครับยึด ตัว วงกบของผมเนี่ยให้มีความแน่นและก็แข็งแรงยิ่งขึ้น เราจะสังเกตเห็นว่าตัวเนื้อโฟมนะครับเขาก็จะ พองออกมานะครับแล้วก็มาอุดรอยต่างๆนะครับรอยรั่วหรือว่ารูต่างๆเนี่ยของเราจนสนิทเลยนะครับซึ่งอัตราการขยายตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเท่าเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นว่าเราสามารถฉีดนะครับตัวเนื้อโฟมเนี่ยเข้าไปประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความกว้างนะครับหรือว่าปริมาตรของรูก็พอเพราะว่าเดี๋ยวตัวเนื้อโฟมเนี่ยเขาก็จะพองตัวออกมาปิด นี่นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยสามารถที่จะกรีดนะครับ ตัว Pu foam เนี่ยออกมาง่ายๆแล้ว แล้วเราก็สามารถที่จะตกแต่ง ตัว โฟมของเรานะครับ หรือ Pu foam ของเราเนี่ยได้ด้วยคัตเตอร์เพียงอันเดียว แล้วก็อีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับ ตัว Pu foam ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้สีนะครับทาทับได้ อย่างตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้สีดำเนี่ยทาทับเข้าไปเลย ก็จะเห็นว่ามันก็จะกลมกลืนกัน อีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับของตัว Pu foam ตัวนี้นะครับก็คือเขาจะไม่ลามไฟนะครับ ผมใช้ตัวแก๊สกระป๋องเนี่ยลองจุดดูนะฮะจะเห็นว่าตัว Pu foam เนี่ยเขาก็จะ ไม่ลามนะ เขาจะติดเฉพาะจุดเท่านั้น จากนั้นเขาก็จะดับไปเองนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถนำไปซ่อมบ้านหรือว่าซ่อมหลังคาเนี่ยได้อย่างมั่นใจว่าปลอดภัยครับ ไม่เป็นสารหรือว่าเป็นเชื้อเพลิงที่จะทำให้เกิดไฟลุกลามได้หากมีประกายไฟเกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับผมเนี่ยหลังจากได้ใช้ตัว Pu foam ของ Pumpkin นะครับ Giant Foam นะครับ T1 เนี่ยต้องบอกว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบการผสมปูนหรือว่าจะต้องไปใช้วัสดุอื่นเนี่ยมาทำการซ่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วรอยร้าวต่างๆเนี่ยผมว่า Pu foam ตัวนี้จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อสินค้าของ Pumpkin นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือช่างไฟฟ้าสว่านลูกหมูแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นยี่ห้อของ Pumpkin นะครับเมื่อซื้อแล้วอย่าลืมนะครับไปลงทะเบียนลุ้นรางวัลที่ Pumpkin เขาจะไลฟ์จับรางวัลแจกทองกันทุกสัปดาห์ครับแจกมอเตอร์ไซค์เนี่ยเดือนละหนึ่งคันแล้วก็มีการจับแจกรถกระบะครับเป็นรางวัลใหญ่ปลายปีสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของ Pumpkin นะครับ ในวันนี้ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีนะครับ